สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ไฟแดงนะ ติดไฟแดงนะสกลนคร
หน้าค่ายหน้าค่าย
หน้าค่ายใช่ไหม หน้าค่าย หน้าค่ายพี่น้อง ก็ คลิปนี้ไม่ได้โกหกนะคะนาย ไม่ได้แกล้งนะ คลิปนี้นะของจริงนะ นานงัวเห็นไหมงัว อืม เดี๋ยวซูมให้ดูหน้าค่ายนะนาย เดี๋ยวนายบอกว่าเราโกหกนะพี่น้องนะนี่กำลังจะ
ค่ายกิจศิวลี
มันไม่
ศิวดีหรือศิวรา
ศิวราเจ้านะอ่านไม่ถูก
ศิวรา <laughs>
ตรงที่มาตัดเล็บขบวันนั้นนะ เดจังกึมนะ นี่ มณฑลทหารบกที่ยี่สิบเก้านะ
อืม
ไม่ได้โกหกใดๆทั้งสิ้นนะพี่น้อง
บ้านเสร็จไม่เสร็จก็ไป
อืม บอกว่ามาก็ต้องมานะสัญญาต้องเป็นสัญญา
<laughs> อ่าใช่
ไม่ใช่สัญญาเป็นสายันนะ
เออบอกว่าไปก็ต้องไปอ่า
รายงานตัวเสร็จ
อืม
ตื่นเช้ามาก็จะมา
ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเช้านะพี่น้องนะ สิบเอ็ดนาฬิกา
อืม
ออกจากบ้านตั้งแต่สิบโมงนู่นแหละเนาะ
<laughs>
คำไหนคำนั้นนะคะ ลูกผู้ชายตัวจริง บ้านนายเสร็จไม่เสร็จไม่ใช่อุปอุปสรรคนะคะพี่น้อง
ใช
เพราะว่านายไม่ได้ไปทาสี
่ อ่า
นายไม่ได้ก่ออิฐ
ใช่
นายไม่ได้เทพื้นนะคะ มันเรื่องของมันเรื่องของช่าง
<laughs>
<laughs> อันนั้นมันเรื่องของช่างนะคะ ที่นายจ้างเข้ามารับเหมาเนาะพ่อเนาะนะคะ เราก็หยอกนายไปม่วนๆนะคะ เอาง่ายๆก็แล้วกันเนาะ ก็คิดถึงนั่นแหละนะคะ พี่น้อง
อย่าเจ้าทำอย่าเจ้าทำคลิปนะ
อืม
อ่าอันนี้ก็คลิปอันนั้นก็ไปทำอันนี้ก็ไปทำ
อืม
อ่า
กำลังเดินทางนะ กำลังจะออกจากตัวสกลนครนะพี่น้อง ติดไฟแดงอีกแล้ว วันนี้มันอะไรกับไฟแดงนะ อยากถูกหวยสักครั้งจังพี่น้องเอ้ย โอ้แม่ยายเจ้าเก่งเนาะเจ้า ยืนตันทางรถรถน้ำพี่แนว
อ๋อไฟแดงเราอย่าง
<laughs>
<coughs> ก็
ก็อะไร
วันนี้ไปก็งานเนาะ
ไปหาไก่มาแกงใส่ดอกคอนแคนดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
ไหน
นั่นไง
ไหน
อยู่ข้างล่างนะ
เอาเอามาให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
เดี๋ยวไฟเด็กเขียว
ไม่เขียวง่ายไม่เขียวง่าย
เฮ้ยเคนคันนี้คุ้น
เฮ้ยเคนคันนี้คุ้นๆเว้ย เออทุกคนเคนคันนี้คุ้นๆว่ะ
ๆมันหักหมดพ่อ
เออเนาะ โอ้โหนี่นะครับพี่น้อง
มันลักษณะของมันก็จะเหมือน
เหมือนหน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งเนาะ
นี่ครับพี่น้อง
อร่อยนะคะ
ยอดคอนแคนนะครับ
เราก็จะไปหาไก่มาแกงใส่
ใช่ ไปนี่ไปหาบ่าวไทโซ่เลย
อืม
ต้องฉลอง ข้าได้
พิน
พินนะ
อืม
มาแกงใส่ยอดคอนแคนนะ
เรา อืมเราเป็นผัก
อืมนี่ครับผม เจ๋วนะครับยอดคอนแคน
ตอนนี้นะคะยอดคอนแคน
นี่ครับอ่าซูมซูมให้ดูชัดๆหน่อย
ยอดคอนแคนกำลังออกนะคะ เอฟซี
ใช
นะคะ ท่าน่ใดสนใจ
อ่าจะ
ต้องมากินเอง
จะขายอีกบ่ไม่ไม่ขายไม่ขายไม่ไม่มีเวลา
ขายมากินเองมาซื้อเอง ไม่ส่งนะคะ เอฟ ซี นะ
ใช
เพราะว่าไม่มีเวลาไปรับซื้อกับชาวบ้านนะคะ
่ ใช่โอ้โห
ถ้า เอฟ ซีอยากกินก็ต้องโทรมานะคะโทรมาแล้วก็มากินที่บ้านนะ
ได้ยินข่าวว่า อีก
พี่อะไรนะจะมาน่ะ
อีกหนึ่งอาทิตย์
พี่วรรณภา
พี่วรรณภา
วรรณภาแล้วพี่น้องนะ
อีกอีกหนึ่งอาทิตย์หรือว่าอีก หกวันวะ ประมาณหกวันห้าวันหกวันนะครับ
ไม่ถึงแล้วล่ะ ตั้งแต่เจ้าไลฟ์สดวันนั้นน่ะ
ใช่พี่วรรณภาจะมานะครับ เอฟซีเนาะ
หรือว่าเราจะซื้ออันนี้ไว้ไว้ไว้รอป้าคิมกับพี่วรรณภาดีพ่อ
เนาะ อ้าวถ้าพี่วรรณภาดูคลิปนี้อยู่
หรือว่า แกคงไม่โกหกเราหรอกเนาะว่าจะมาก็ต้องมาใช่ไหม
ใช่ อืม เราจะได้เห็นหน้าตาของพี่วรรณภา
พี่วรรณภากับป้าคิมแบบ
ใช่
ชัดเจนนะแจ่มแจ๋ว
มาถึงแล้ว มาถึงแล้วไม่รู้จะสวัสดีครับแม่ สวัสดีครับยาย <laughs> เราเรียกพี่ไม่ได้
เจ้าไปเรียกยายไม่ได้ตบปากแตกนะอืมนิสัยไม่ดี
เหรอ นะ พี่วรรณภาครับ ถ้าอยากจะกินยอดคอนแคนเนาะ
อืม
อาทิตย์หน้ายิ่งออกเยอะ
ใช่
อ่าแล้วก็ผักหวานก็จะออกเยอะอาทิตย์หน้านี้
กำลังเป็นกระติ่มอยู่ผักหวาน
พอดีเลยเรามาทำบ้าน ให้
ทำบ้านทำบ้านหลังนั้นเสร็จเนาะ
ใช่
ที่บ้านไอ้นายเสร็จ
ใช่
ผักหวานก็จะ
เรากลับไป
ป่ง
รับรอง ของกินเยอะแยะมากมาย
แกงใส่ชะอม
นะ
ใส่ไข่มดแดง
ใช่เดี๋ยวจะพาบาไทโซ่ขึ้นไปเก็บ
อืม
บะวีเอกกี้ขึ้นไปเก็บเลยเก็บอันนี้แหละเออ
เก็บอันนี้เลยเนาะ เก็บยอดคอนแคนนะพี่น้องนะ
ใช่ เราไปเก็บแล้วก็ถ่าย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 
อืมเอามาลงที่บ้านเรา
เอามาลงที่บ้านเรา
ไม่แน่ที่ภูเขาอาจจะมีสัญญาณก็ได้
ไม่มีไม่มีไม่มี มีอยู่ที่เอ่อ ริมหน้าผาน่ะแต่
หน้าผานี่เด้
เข้าไปลึกนะมันไม่มี
เออก็กลับมาถึงหน้าผาก่อน ตอนนี้นะคะผักตามฤดูกาลกำลังจะออกนะออกแล้วนะไม่ใช่กำลังจะออกนะวันนี้ซื้อขอดอกคอนแคนไปหนึ่งกิโลนะคะราคาสามร้อยบาทเดี๋ยวพอเอ้ย
ใช่ รู้นี่ทำไมทำหน้ายุ่งแบบนั้น
ห้อยลมพัดหัวเนาะ ตอนเย็นนี้
ฝากถึงบ่าวพี่บ่าวไทโซ่นะฮะไปหาไก่มา
ไทโซ่ ห้ามไปกินข้าวที่บ้าน
ใช่มาหาไก่กินมาไปหาไก่มาแกง
ต้องมากินข้าวด้วยกัน กินข้าวด้วยกันที่บ้านแอนไน่
ใช รับรอง
แซ่บแน่
ใช่
เคยกินหรือเปล่า เนาะ เอฟ ซีหลายท่านอาจจะไม่เคยกินนะคะ
อืม ใช่มันมันคล้ายๆหน่อไม้ฝรั่ง
แม่ว่ามันอร่อยกว่านะพ่อ
มันจะออกออกหวานๆนะครับพี่น้อง ออกหวานๆใช่มันหอมนะครับ
เหมาะสำหรับการแกงใส่ไก่ ใส่ข้าวเบื่อด้วยนะพ่อเนาะ
น้ำเนี่ยมันกลมกล่อมนะครับพี่น้อง
ใช่ สดนี่แบบสดน้ำโกโก้เลยนะ
อืม ใช่ มียอดคอนแคนมีผักหวานใส่อีกนิดนึงรับรองโอ้โหแบบ
เออ
เอ่อ
อร่อย
ซดน้ำแบบ โอ
อันไทย้บ้านเราเรียกใครยังไม่ได้กินอย่าเพิ่งตายอะไรประมาณนี้ใช่ไหม่
ย ใช นะครับ
ตอนเย็นนี้พ่อจะให้ให้ใครโชว์ฝีมือ
แม่
เอ่อลุงนี้ไหม
เออลุง
ลุงนี้สุดยอดลุงนี้ทำอาหารอร่อยกว่าแม่อีก
ลุงนี่ ลุงนี่ทำอาหารสุดยอดเลยเดี๋ยวแกงใส่ ไก่เออ พ่อไอ้ใน วันนั้นจะอุ้มไก่มาให้ลุงนี่ทำ
ของพ่อนะมันตัวน้อยแม่แม่ ของพ่อแอนนะมันตัวน้อ่ย
<laughs> ใช อืมมันมันต้องได้นะมันต้องได้ไก่เย็นนี้ถ้าไม่ได้ไก่ไม่ต้องแกง
อืม ต้องบอกให้พี่เอกกี้พี่ไทไทโซ่นะ
อ่า
สะพายกระติบข้าวมากินข้าวด้วยกันเย็นนี้นะ
อืมใช่
ว่าเรามีของอร่อยนะมีของมาฝาก
ใช่เพราะว่าแถวนี้นะไม่มี
ใช่
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีไม่มีแม่แม่แม่ดูคร่าวๆแล้วแหละ
ไม่มี เออที่ตลาดก็ไม่มีขาย
ไม่มีต้นมัน หรือว่าเราจะไปรับมาขายที่ตลาดดีพ่อ
อืม
มันจะคุ้มไหม
ไม่คุ้มหรอกมั้ง
ไม่คุ้มหรอกมั้งพ่อ
ไม่คุ้มหรอกมั้ง
พี่น้องอ่ะตอนนี้เราก็เลยมาแล้วนะคะถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะพี่น้อง ฮอดไสแล้วนี่พ่อคอยรู้ว่าเอาแต่หนึ่งดอกค่อนแค้น
เอ อข้างหน้าก็ทะเล
อ่ะไม่ใช่มันกลายมาแล้วบ่ ยังไม่กลายบ่
วันนี้ไปถึงรับรอง
อ่าวันนี้ไปถึงเราต้องหาไก่ก่อนพี่น้องอย่าลืมนะคะถ้าใครดูคลิปนี้เสร็จก็นะคะรีบไปคอมเมนต์ใต้คลิปแอดไนหรือใต้คลิปพี่ไทโซ่พี่เอกกี้ได้เลยนะคะว่าห้ามไปกินข้าวเย็นกับลูกเมียนะคะต้องมากินกับทีมสี่สหายเท่านั้นนะเพราะว่าอาหารวันนี้สุดจัดนะคะขอบอกนะพี่น้องพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
อืม <chuckles>